ผม อโหสิกรรมนะครับไม่ถือโทษโกรธใครนะครับ คือไอ้บังแจ็คเนี่ย มันจะดีจะเลวยังไงก็ช่าง แต่ผมมองว่าปกติถ้ามันเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากได้คุณต้องเอาเงินมาให้ผมทำเพื่อเงินอย่างนี้ผมจะรังเกียจนะครับผมจะรังเกียจนะครับแต่ว่าถ้าเขาส่งให้ฟรีๆนะครับรายละเอียดข้อเท็จจริงผมยังไม่รู้นะครับ ถ้าส่งให้ฟรีๆแล้วก็นั่นนะครับ ถือว่า เขายังไปกู้ภาพกู้อะไรให้ด้วยใช่ไหมครับ ถ้าช่วยจริงก็ดีนะครับก็ดีนะครับมานะฮะ มาขอโทษผมใช่ไหม ผมยังไม่เห็นเลยนะเขามาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ฮะผมอโหสิครับอโหสิอย่าว่าแต่ มานั่นเลยนะครับเหมือนกับผม ชื่ออะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะครับมาด่าผมสาดเสียเทเสียหมดสมัยคดีที่ เรื่องคดีลุงพลผมไปออกรายการคุณหนุ่มโหนกระแสออกมาด่านะครับผมก็ โมโหแป๊บเดียว นะครับไปแจ้งความก็อนุชิตนะครับ อนุชิตนะครับผมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดกาญจนะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครั้งแรกก็โมโหครับโมโหถึงก็ตามไปที่โน่น ตามไป ถิ่นเขาเลยนะครับตาม แล้วผมก็ให้บวชนะครับปรากฏว่าเขาบวชนะครับเขาบวช ผมก็อโหสิกรรมให้นะครับก็ไปแถลงศาลแถลงอัยการแถลงศาลให้นะครับ ผลที่สุดที่เขาด่าผม ออกสื่อโซเชียลก็ศาลลงโทษจำคุก2 ปี นะครับปรับไป 30,000 บาทนะครับโทษจำรอลงอาญาเพราะผมไปแถลงศาลให้ว่าไม่ติดใจเอาความนะครับ ไอ้เรื่องคดีนี่มันก็ต้องว่ากันไปนะครับแล้วก็ มันไป ถ้าไปถึงชั้นศาลแล้วเนี่ย เราก็ไปแถลงศาลได้อะไรได้นะครับ เขาขอโทษผมก็อโหสิกรรมนะครับมาถ้าขอโทษด้วยความจริงใจนะครับผมอโหสิกรรมให้ทุกคนเลยครับ นะครับอโหสิกรรมให้ทุกคนครับ ไม่อยากจะ โกรธเหมือนพระอาจารย์พยอมพูดนะโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับและการอโหสิเนี่ยมันได้กุศลนะครับมันได้กุศลนะครับอโหสิกรรมนะครับ อ๋อรอให้เขาเข้ามาก่อนครับมาได้ครับมาได้ครับมา จะมาขอโทษขอโพยกันนะครับ รุ่นลูกครับบังแจ็คเขาอายุน่าจะอ่อนกว่าลูกลูกชายผมอายุ50แล้ว ลูกชายผมอายุ50แล้วครับมาเนี่ยผมคิดว่าบังแจ็คคงจะอ่อนกว่าลูกผมมา คือด่าเนี่ยมันไม่เป็นไรแล้วครับแต่ว่า นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย อันนี้สำคัญครับ ถ้ามันด่าเหี้ยด่าสัตว์ด่าส้นตีนอะไรเงี้ยไม่ฮะแต่มันเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ อันนี้สำคัญเพราะว่าข้อมูลนี้มันไม่ลบ นะครับ ข้อมูลนี้มันไม่ลบ นะครับ ไปเอารูปใครมา แล้วก็มาทำเบอร์หน้าผมว่าผมมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเสียหายผมเสียหายหรือไปบอกผมนี่ ถูกออกราชการ นะครับถูกออกจากราชการ เพราะทุจริตคอร์รัปชันชีวิตผมไม่เคยถูกโดนตั้งกรรมการสอบสวน เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรื่องทางวินัยนะครับไม่เคยนะครับแล้วผมเกษียณอายุราชการอย่างภาคภูมินะครับอย่างภาคภูมิ ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ มันหมายจับมันมีอยู่แล้วถ้ากลับมาก็ต้องเข้าไปมอบตัวครับเข้าไปมอบตัวกับ พนักงานสอบสวนแล้วก็ประกันตัวสู้คดีกันไปนะครับมานะฮะ ไปวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับคือเรื่องที่ ผมไปว่าตำรวจท่านหนึ่งนะครับที่แต่งเครื่องแบบไป จดทะเบียนสมรส เท่าเทียมนะครับ โดยส่วนตัวผมจากใจจริงนะผมสนับสนุนสมรสเท่าเทียมนะครับผมสนับสนุนนะครับแล้วก็ระหว่างรับราชการตอนที่เป็น ผู้การหรือผู้บัญชาการ มีตำรวจน้องๆเนี่ยอาจจะยืนยันได้นะครับ ผู้หญิง จะเป็นทอมหรือผู้ชายจะเป็นผู้หญิงนี่ ผมพูดเลยครับว่าแต่งได้เต็มที่เลย ผู้หญิงจะมาแต่งผู้ชายตัดผมสั้นเอาเลยลูก นะครับเอาเลยนะครับ แล้วก็มีผู้ชายยศร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกก็ไม่รู้นะครับ เขา เป็นผู้หญิงนะครับผมบอกหนู หนูแต่งเลยแต่งผู้หญิงเลยนะครับ เขาก็ไม่กล้าแต่ง ผมก็เลยบอกว่ามึงแต่งเลย ผมเนี่ยชอบ นะครับชอบตรงที่ว่า เวลาตำรวจ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะไปตามคนร้ายเนี่ย ผมรู้แล้วเด็กผู้หญิง คนนี้เป็นทอมนะครับเป็นทอม ผมให้เกาะคู่ไปกับผู้ชายเลย ไปด้วยกันเลย มันไม่มีทางมีเรื่องชู้สาวได้เสียกันแน่นอนเลยนะครับเพราะใจมันเป็นผู้ชาย นะครับ และเวลาปลอมตัวจะไปดูเป้าหมายในรีสอร์ทในอะไรมันเดินไปนี่มันไม่กลัวเลยนะครับ ผู้หญิงที่เขาเป็นทอมเนี่ย นะฮะผมสนับสนุน นะครับสนับสนุน มีน้องคนหนึ่ง นะครับร้อยโทร้อยเอกไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ เขาเป็นผู้ชายใจเขาเป็นหญิง ผมให้แต่งเครื่อง บอกหนูไม่ต้องแต่งเครื่องแบบลูกถ้าแต่งเครื่องแบบแล้วหนูดูมันพิกลอยู่นะมันพิกลอยู่ มึงแต่งชุดสวยเลยแหมเขาแต่งชุดอย่างกับนางแบบนางสาวไทยมาเลยนะครับวันรุ่งขึ้นผมไปเจอเนี่ยผมยังตกใจเลย เฮ้ยดารามาร้องเรียนเรื่องอะไรหรือใครมาพบปรากฏว่าเป็นตำรวจผมคนนั้นเลยครับ สวยเลยอยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย เดี๋ยววันที่14เนี่ยผมต้องไปงานวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย น้อง คนนั้นถ้าจำได้ก็ มาเจอผมด้วยนะครับเจอผมด้วยนะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูว่าผมเนี่ยสนับสนุน สมรสเท่าเทียมเนี่ยนะครับใครจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมสนับสนุนนะครับไม่ใช่มากระแดะพูดว่าสนับสนุนแต่ใจไปรังเกียจไม่ใช่ นะครับ แต่ น้องที่แต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนวันนั้นถ้าแต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนเฉยๆมันไม่เป็นไรนะครับ แต่แต่งเครื่องแบบและน้องไปหอมไปจูบกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่เหมาะ ไม่เหมาะครับ แสดงว่าตอนอยู่ในโรงเรียนตอนที่น้องฝึกอบรม เขาไม่ได้สอนน้องว่าเวลาแต่งเครื่องแบบแล้วจะต้องวางตัวอย่างไร นะครับมันเป็นจริยธรรมของตำรวจต้องรู้จักกาลเทศะ นี่ด่ามึงตรงนี้ นะครับด่าตรงนี้ นะครับเมื่อวานท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์ก็โทรมาหาผม นะครับ ว่า ให้ดำเนินการ กับตำรวจคนนี้นะครับผมก็ ใจผมเนี่ยมองที่ออกมาด่ามาว่าเนี่ย เด็กมันจะได้รู้บ้างเด็กเดี๋ยวนี้มันไปฝึกกันเนี่ยมันฝึกกี่เดือนก็ไม่รู้ ไม่รู้ระเบียบไม่รู้อะไรเลย นะครับ ใส่เครื่องแบบตำรวจเนี่ยนะ ปกติเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนไม่ถือตัว กินไอติมเดินดูดไอติมก็ได้ เดินดูดไอติมก็ได้นะครับ เดินดูดไอติมก็ได้ หรือจะนั่งกับฟุตบาทก็ได้ แต่เวลาใส่เครื่องแบบเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ไอใส่เครื่องแบบนั่งกินเหล้าเนี่ย กินเหล้าในเวลาราชการผิดวินัยอยู่แล้วครับ นะครับผิดวินัยอยู่แล้วครับกินเหล้าในเวลาราชการถ้าเมาสุราไม่สามารถครองสติได้ในขณะ เวลาราชการผิดอยู่แล้วครับ นะครับ ไอ้ตำรวจรีดไถเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งหนูต้องแยกประเด็นลูกไอ้ตำรวจคนมันจะชั่วเนี่ยมันจะแต่งเครื่องแบบหรือมันนอกเครื่องแบบเนี่ยมันก็ชั่ว นะครับมันก็ชั่ว นะครับ ส่วนไอ้ใส่เครื่องแบบรีดไถมันก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไป นะครับ ไอ้คนจะชั่วมันก็ชั่วตำรวจมาเล่น TikTok ในเวลาราชการเนี่ยมันก็ผิด นะครับ เว้นแต่เป็นเวลาพักเที่ยง นะครับเวลาราชการเวลาพักเที่ยงอย่างนี้นะครับ หรือหมดเวลาราชการแล้วเวลาราชการมัน 08:30 ถึง 16:30 เนี่ยนะครับช่วงพักเที่ยงเนี่ยมันจะมาไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ เรื่องของมัน นะครับ อันนี้ท่านต้องแยกประเด็นนะครับตอนนี้คนมันไปตัดคลิปผมนะครับตัดคลิปผมว่าผมไปว่าไอ้สมรสเท่าเทียมผมไม่ได้ว่าเลย นะครับไม่ได้ว่า ครับสนับสนุนครับ เปิดเผยมาเลย